สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะครับ กามาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟครับมื้อนี้ผมกาจะพาทุกคนเข้าป่ามาหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าเนาะครับ เบิ่งได้นะครับ บรรยากาศดีเด้ครับเช้านี่ เป็นลำธารเนาะครับ เป็นลำธารน้อยๆครับน้ำนี่มันก็จะไหลลงเข้าสู่อ่างเก็บน้ำเนาะครับ จอดรถไว้หันครับ <laughs> เบิ่งได้นะครับ เฮ้ยบรรยากาศดีครับ นี่นะครับทางสิไปเก็บเห็ดเนาะครับ ไปครับเข้าไปเก็บเห็ดนำกันเนาะครับ พอแล้วครับ เห็ดละโงกดอกบาน สองดอกนี้พ่ออยู่หมองทางอันเขาไหมครับ ออกอยู่อันข้างถนนเลยครับก็เลยจอดเก็บเอาข้าวหนึงเนาะครับ เบิ่งอันสภาพป่าแล้วมันเปลี่ยนเนาะครับบ่หก พูนครับพอแล้วครับ เห็ดละโงกขาว เห็ดเพิงซาดครับ มีอยู่สองดอกครับนี่ ดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ ซำนี่ดอก แกงแซ่บเด้ครับนี่ ดอกซำนี่ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปตัดขายเฮียน เห็ดเผิงซาดครับ พูนครับดอกหนึ่งครับ อันเห็ดระโงกขาว เดี๋ยวเอาเห็ดเผิงซาดกันเนาะครับ เอาดอกยังอันอ่อนๆอยู่เนาะครับนี่ บ่ทันบาน ดอกกำลังแกงแซ่บซ้ำนี่ก็ได้ นี่ครับเห็ดระโงกขาว เบิ่งนี่แหละครับสภาพป่า โอ้เปลี่ยนเลยครับ เดี๋ยวครับกับสิย่างขึ้นไปเทิงๆนี่แหละเนาะครับ เห็ดเพิงซาดครับมีดอกเดียวครับนี่ ขามันสิเปียแล้วครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ สองดอกเลยครับนี่ มันไข่น้อยก็จริงครับแต่ว่ามันแกงแซ่บเด้ครับเนี่ย เห็ดระโงกเหลือง ปาดครับบงนี้ไหม เทิงเห็ดระโงกเทิงอันเห็ดเพิงซาดครับ เดี๋ยวเอาเห็ดระโงกก่อนเนาะครับ เห็ดระโงกเหลืองไข่น้อยๆครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง เอา <laughs> รุดซ้ำ นี่ครับเห็ดเพิงซาดพูนอยู่ทางหน้าก็มีอีกได้ครับ ดอกตูมอ่อนๆงามๆครับนี่ นี่ครับ ดอกนี้เป็นตาฮักเนาะนี่ ตุปูอยู่ซะล่ะ นี่ดอกนึง ย่างขึ้นมาถึงยอดภูแล้วครับ เบิ่งนะครับ บรรยากาศ แดดกำลังออก ก้อนหินกับอันไข่เห็ดละมาคือกันแท้ละเนาะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองเด้อครับนี่ สองไข่น้อยๆครับ โอ้ เห็ดระโงกเหลืองครับ ไข่น้อยๆซะล่ะ พู้นครับ อยู่ทางหน้าก็มี ได้ไหมครับ อ๋อ ได้อยู่ เขาเจ้าก็มาหาคือกันเด้ครับ โอ้ มาฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ โอ้ ดอกใหญ่เลย <laughs> เก็บไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วยครับ
ครับ
ดอกนี้แม่นถืกอีหยังกินขามันละบุครับนี่ อยู่ซอกหินก็ออกครับ เห็ดระโงกเหลือง ดอกตะมุติมิอยู่ พุ้นน่ะ มีฮอดไข่น้อยเด้ครับนี่ แต่ว่าบ่เอาดอก เอาแค่สองดอกนี้เนาะครับ เดี๋ยวเก็บสองดอกนี้แล้วผมก็จะไปหารถเลยเนาะครับ มื้อนี้หมานเห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับ สำหรับเห็ดเช้านี้เนาะครับ บ่เต็มกะต่าดอกครับ แต่ว่าก็พอได้แกงอยู่เนาะครับ ส่ำนี้ก็ได้ มื้อนี้ได้เห็ดระโงกเหลือง ดอกส่ำนี้ครับ ดอกตะมุตะมิเลยครับ แกงแซ่บๆเนาะครับ อันป่าช่วงนี้มันเป็นอันแบบว่ามันมีแต่โขดหินก้อนหินหลายนะครับ ดอกเห็ดมันเลยดอกบ่ใหญ่เนาะครับ บ่คืออันจั่งมื้อวานที่ผมไปนะครับ มื้อวานนี้อันดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะครับ ดอกตูมก็ได้ แต่ว่าดอก มาป่าช่วงนี้มันอันได้อันแบบไข่น้อยๆ จุ่มน้อยๆเนาะครับ นี่ส่ำนี้ล่ะ เห็ดเผิ้งอัน เห็ดเผิ้งชาดก็ได้อยู่ครับ มีแต่ดอกอ่อนๆ ตุ่มๆงามๆครับ ดอกบานเห็ดระโงกก็มีคือกันเนาะครับ นี่ นี่แหละครับ ได้ส่ำนี้เนาะครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ กะมาป่ากะค่อนข้างไกลเนาะครับ ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ